พุทโธ พุทธัง อานิจจัง อานิจจา คนเรา เกิดมา ไม่เป็นแก่นสาร เกิดแก่เจ็บตายนี่อยู่ได้ ไม่นานทวนทั่วทุกท่านนี่เหมือนกัน ทุกคนเกิดมาเป็นกายก็ตายเหมือนกัน ไม่ว่า เราท่านนั้นนี้กัน ไม่พ้นนั้นตายชั่วก็ที่นี่ตายดี ก็หนให้เกิดมาเป็นคนไม่พ้นความตายเนื้อหนัง เปื่อยเน่านาเป็นเท่า ทั้งตีนในตายจมนานิทมนะดินนาตายสิ้น สูญหาย สิ้นลมนอนนิ่งนะว่าทั้งหญิงนะทั้งชายนะหนุ่มแก่นาก็ตายเหมือนเงา ติดตัว จันนี้ไปไหน นั้นนะความตาย ก็ตามละขึ้นบก ลง น้ำก็ตามไปทั่วนะเมื่อยังมี ชีวิต นี่ก็ไม่คิด จังกลัวในความตายถึงตัวคนหัวลุกพองนะพุทโธ พุทธังในอนิจจัง ไม่แน่ร่างกาย เกิดแก่นานินอนแผ่ งายท้องรถความ ตายยับนิตายทับ กายกองนะที่รอดนะก็ร้องนาทุเรศทุรังนะตายดีตายชั่วนี่ตายทั่ว ทุกท่าน นี่นายพล นายพันนี่เหมือนกันทุก อย่างนี่หลวงพี่หลวงพ่อ นี่ก็ยังมอ พระนางนี่เชื่อเจ้า ชาววังนิ่งคุณนางเมียนายหนึ่งข้าหลวงตำรวจนะกันทั้งผู้หมวด ผู้หมวดไม่มีใครอยู่ในนิยา ปู่เรายังตายฝ่ายผัวตายมี เมียก็มี ผัวใหม่ ไม่นานดอกนายเดี๋ยวเดียวก็ตายตามกัน พุทโธ พุทธังนี่อนิจจังนะไม่เที่ยงนี่เกิดเท่าไร ตายเกลี้ยงนาทินเตียงข้างตันนาทีวิตนาดับโต นาตินบุญ ตามกันนี่เกิดมาเป็นวันนาตายกันอ่อนเล่าเองลูกสาวเครื่องแม่ วิ่ง แร่หมดนาริกนำไปดื่มยาพิษ นี่หมดนาริก มองเทงนะลูกชายเครื่องพ่อนี่แขวนข้อ ตรงเตงดูกันเอาเองนี่เพ่งเลงนะกันให้ดี บ้างปล้นบ้างฆ่า นะคุณจะ ตามจับนะแดงคุณนะจะชับ นะนิจา ดับนะคาที่สิบนะเอกสิบโท นาจิโก จิกกีนิธรรมเด่นนะนิอวดดี ชีเวียงโคจรพล เอกพลโท พลเอกพล โท ดาวโรเต็มไหล ไม่นานดอกนายเดี๋ยวเปลือยกายล่อนจอนนั่นก็ไอ้คนแค่เรา เดียวก็เข้า กองฟอนนั้นไป ไม่กี่ดอนนั้นเดียวก็นอนกองเพลิง สาวสาวแต่ อย่าคิดละว่าแก ตายก่อนนี่มันไม่แน่ ไม่นอนนี่พวกหล่อน นี่ก็ยันเหลิงนะ15 16นั้นนะยังถูกหมกนะนี่กองเพลิงนะอย่าลงราวเริงนึกถึงตัวเรานี่บางคน ก็ตายนะพึ่งจันได้15เองอย่านี่ไปว่า ผู้แก่กันนะผู้เฒ่านี่มันไม่ใจ ของเที่ยงนี่อย่ามาเถียงตัวเรา เมื่อมันนาถึงหนึ่งคราวนะต้องเน่าหมดลมนั่นนะเกิดแล้วแตกดับ นะนี่เกิดปรับนาตายไป เคยเห็นมากมายนะแม่ตายท้องกลมนาทั้งนะแม่ ทั้งลูกหมดนาทุกนา ระทมนาลานโลกหมดลมนานิทับนะทมแผ่นดินนะเจ้าคุณ มูลนาย เ เจ้าคุณ มูลนายนี่ก็ต่อตาย เหมือนกันนะไม่ว่า เราท่านนะเหมือนกันทั้งตีนนะเศรษฐีเงินทางนะยังถูกฝังใต้ดิน เงินนั้นทองทรัพย์สินนะไม่ได้กิน กันสักแดงหนีเสือหนีช้าง เอ่ย และหนีเสือหนีช้างนะยังมีทาง หนีทันและนะหนีตายทางตันนะนี่ทางฟันนาไม่แหว่ง ความตายมีทั่วทุกหัว ระแหงนอนตายเอ็งแมงและนี่หมดนะแรงนาก็ลา เกิดมาเป็นวันนะตายกัน ไม่เว้นนะดูข่าวเช้าเย็นนะคา เข็น เป็นผี คนที่ ข้าเขาก็ใช่ว่าเจ้า จะดีนะไม่ช้าก็ตีละเป็น ผีตามกันนั่นมีเงิน มีทองนี่มันก็มอง ทั้งตีนมีทรัพย์มีตีนนะมันต้องติน อาตันนะมีเงินนับแต่นะมีแหวนนับพันนะมันก็ไม่ เกี่ยวกันนะกับชีวิตคนนะมีเงินร่ำรวย เอ้ยเอ้ยนึก เอ้ยนึกนึก นึก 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 มีเงินร่ำรวยนาก็ช่วยไม่ได้ละพี่น้องทั้งหลายนี่ฟังเหตุฟังผลนะความตายมี ทั่วทุกตัวทุกตนนะเกิดมาเป็นคนนะมีจนแล้วก็ตายหนุ่มสาวเฒ่าแก่และไม่ตายแน่ นาท่านนะฟังนะข่าว ทุกวันนะตายกัน ง่ายๆนะมันสร้างกุศลนะมิงเป็นผล บ้าน ปลาย ต่างตัน มันใน ทานศีล ภาวนา แล